มาพี่น้อง เข้าป่ากะบ่ได้เห็ดได้หอนเนาะ มาเล่นอันนี้บาดนี้
เอาสีเดียวกันบ่
หมากนุก
เขาเอิ้นหยังนะ หมากดาม
หมากดาม หมากนุก
โอ้
มาดาม
หมากลุก
ที่บรรยากาศเถียงนาของเจ๊ตุ้ยตุ้ย สวนมันนะ
หาเห็ดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อค่ะ
สบายดีจ้า
มากินซอยนะตี้นี่นะ
แตกแล้วตัวนี้น้ำ
โอ้
มันก็ปลูกมาดินแตกแล้ว
จิ้มกินซอยได้ไหมสิพา
โอ้ย ข่อยสิอยากกิน จะเคยกิน
มันแก้ว
อ้าว
โอ้ย ข่อยกินอยู่งามๆ อยู่ ข่อยบ่ได้ตาย
หมากเกื้อมไผนักฉันสิบ่กิน
เฮ้ย หาไม้มาจิ้มกินนี่อ่ะ
หมากเหลื่อม
ก่อนสิกินกะจวดให้มันตาตีโพโว้ผู้
โพ
ตีแล้วนี่
อันนี้ดอกดาวเรืองบ่
เออ
ถือออกมาเล่น
ข่อยมันตั้งแต่มันเกิดแล้วมันหกเนี่ย ข่อยสิเอาไปปลูกข้างหน้าบ้าน
หาเห็ดบ่ได้ก็มา
ฝึกสมองกันดูว่าใครสิชนะมาเด้อเจ้าก็ได้
เข้าป่าหาเห็ดบ่ได้วะ
ข่อยบ่ได้เล่นแต่น้อย แล้วข่อยสิเล่นเป็น
เขาบ่ได้เล่นแต่น้อย
เขาบ่ได้เล่นแต่น้อย
ไม่ใช่จะได้กินน้ำ ปูในใส่ก็ได้ ปูมันเคยน้ำนั่น นี่คือปูนี่ค่ะ ตลาด
โอ้ ลองมึงดูโอ้
สิเดินให้
งุมกับงายมึงดู
อะไรคืองุมกับงาย
อ้าว ผู้งุมก็งุม ผู้งายก็งาย จะงุมลง
เอ้า ผูก
เอา
สิกินก็สิกิน
มาจ้า
ข่อยสิปลูกอ้อยก็ได้ใส่บอกก่อนแน่
ปลูกอ้อยนะ ไปปลูกในนี่นี่
ไม่ได้ไปตาได้กินบ่
ก็บ่อนค่อยกอก ใกล้กอกนั่นแหละ หรือว่า
โอ้ย ข่อยเมื่อยเด้
อ้าว ฮู้จักเมื่อยบ่ ออกมาแต่ป่าเฮิงเติบนะ เฮาก็ฮู้เมื่อย
กูละเมื่อยตั้งแต่ลงเฮือนเหรอ
ต้องเมื่อย มันจะปลูกอ้อยนี่
ว่าสิไปห้วยแดง บ่มีไผไป
จ้า
โอ้ย ไปกับข่อยก็ได้ ก็จะอยากไปแล้วก็สิพาไป
สามแถวบ่เฮ้ย แม่นบ่
สาม
สามแถวเลยเนาะ
สาม
เอาผ้าเอ้ย เออ ผู้นั้นน่ะเอาอันหัว
อ้าว กินซอยแล้วแน่
ซอยนี้ในมือจีบน้ำเมา
<laughs> จังได๋ย่างบ่ได้ฮอดเฮือนได้หั่นนะ
เป็นมกขี้ห่าได
จ้า
ทำนี่นึง
ฝึกสมอง สลองปัญญา พี่น้องเอ้ย ผู้เห็นหมากดาม
12 ปัญญา
12
ปลูกให้ ปลูกให้ได้อ้อยนี่ก็บอกเขาแน่
เอา มาเบิ่ง มาสอนปลูกอ้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลูกน่ะตะแคง เฮาบ่ปลูกซักเด้อ
บ่ สิบ่งไว้ซื่อๆ ก็ยังบ่อยากปลูก
เอาอีกแหละ
ปลูกนอน
ข่อยเมื่อย ข่อยสิบ่งให้มันออกฮากบัดแล้วจะมาปลูกใหม่
เอานี่มันก็ออกเลย เจ้าแช่ไว้ละคืนหนึ่งบ่ จักคืน
ข่อยยังเมื่อย ข่อยยังบ่มีหม่องปลูก ข่อยสิมาปลูกทาง
ปลูกติแล้วก็สิก้นออกใหม่
เออ
อ่ะ โอ้ย
อ้าว ข่อยก็เมื่อยเนาะ ข่อยก็ยังบ่งไว้ซื่อ
เฮ้ย
อย่ามาปลูกใกล้เด้อ จักหน่อยสิมาเฮ็ดครัวนะ มันสิยาก
มันยังบ่ได้ปลูก อันนี้บ่งซื่อๆ เออ มันเมื่อย
กกตัวนี้บ่แม่นมันสุดแล้วบ่นี่นะ กล้วยตัวนี้นะ กล้วยตัวนี้
หมูกินอยู่ ข่อยสิสร้างสำลามันแปดเบิดทางกกมันนี่ อันนี้นะ
บรรยากาศสวนมันจ้า มีแต่ป่ามันเด้อพี่น้องเอ้ย ป่ามันสวยสดงดงาม
จุบสองน้อยกันไม่มาเต้มากันต่อบ่
โอ้ย สิบ่จุบได้แล้วดา มันได้เท่าใดพุ่นเนี่ย เจ้าสิใส่ส่ำใดกัน จักหน่อยกันไม่มาแต่ตอนอะ ยังบัดนี้ ยังบัดนี้
มันง่ายๆ ไรตอดข่อย เอาคือบ่คบกัน สวัสดีจ้า
จ้า
หอมเด้
<laughs> มีพิสูจน์กลิ่นดิ
เฮ้ย บ่ มันหัวกูหัวยอง แต่มันสิจุบข้าไปตามหาผัวบ่แล้วข่าวนี้ แล้วข่าวนี้มันสิจุบ
อ๋อ
แล้วข่าวนี้มันสิจุบข้าไปตามหาผัวอยู่บ่ อีเมียใหญ่สิขึ้นมาเกี่ยวข้าว ซั่นสิไปนำผัวซั่น
เอาเล่นเริ่ม
เริ่มแล้วบ่ อย่าพา
บ่ได้เริ่มมันเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเด้อ
ไป
เอาไปไปก่อนตกลง
ไป
อย่าเผา ต้องหยิบหัวซะบ้าง
เอา
โอ้
สองเฒ่า เออ เอา
ไปสิเสีย
โห
กินมันบ่าวน้ำ บ่าวน้ำเขาสิกินเจ้าตู้
ตอนนี้เนาะ
กลับหลังบ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้จ้า ไปหน้าเรื่อยๆ ฝึกสมองสลองปัญญาพี่น้องเอ้ย
เนาะ
หาเห็ดบ่ได้ก็มาเอา เฮามาหาอันเล่นอันนี้
เดี๋ยวๆ หาตัวนี้ก่อนด้วย
มันก็โลกกันละว่างุ่มเบิดก็ง่ายดีกว่า
อ๋อ หัวกับ
ไปหยุด
ก็เธอไม่กิน
บ่ทันแล้วนะ บ่ทัน เจ้าสิมาหยุดได้ เอา มันสิบ่ลงกันบ่
บ่ลง
เอาหัวกับก้นเลยเฮ้ย ไปเลย
เพิ่นผัดมาปกที่กระตับตับตบติด มา อย่าฟ้าว ข้อยเห็นของข้อยตัวเดียววะ อันนี้นี่ อยู่พี่เนาะ
เบิ่งดีๆ ได้นำ
ลงได้นำ เอาให้เพิ่นบ่บอกเพิ่นให้เพิ่นเล่น
ไปก่อน
อุ้ย อุ้ย ว่าบ่บอกผัดลืม
เพิ่นจอบทากินข้อยแล้ว
เออ โอ้ย โอ้ย เอื้อเอ้ย
กระถืกเหรอเอ้ย
ถืกอยู่
ถืกอยู่ มันแหกเสียไปแล้วเด้โตหนึ่ง
นับ เจ้าขึ้นมาเบิ่งงานข่อยอยู่เทงพี่ผูมันบ่เป็น เอามาเบิ่งเขาใส่บ่ คุยนี่มาเบิ่งดู บ่ค่อยสิสองสามโตแหละ
เป็นตัวนี้เนาะ
เอาของ คือว่าของข้อยมันเป็นตัวนั้นผัด
บ่ได้ ขึ้นไปลัดไว้นะแม่ ขึ้นไปต่อหมู่นะแม่ เขาสิกลับมา ไปซอยมันนะแม่
เอาพี่น้อง
ขึ้นไป
เสียเอาตัวใดไปก่อนพี่น้อง เอา ต่อ
คิดซะก่อน
คิดซะก่อนบ่เฮ้ย
จักหน่อยแล้วเฮ้ย พี่น้อง
อ้าว
เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่
ข้อยเห็นสองทางแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อยากโง่วะ ขึ้นนิดหน่อย วะ
โอ้ย
โอ้ย คิดซะก่อนเลยเนาะ
โอ้ย น้ำเอ้ย เจ้าเตรียมโลดสองสามลวดน้ำ แต่ว่ากลับหลังบ่ได้แล้วเนาะ
กลับบ่ได้
เออ
ถ้ากินกลับได้
ได้เด้อ
ถ้ากินอะกลับได้
ถ้าเป็นดาวกินได้เด้อ ถ้าเป็นหมูนะ
ขึ้นรถขึ้นตัวนี้นะ เอา
นอนอยู่เทิงอะ
หนีก่อน
หนีให้เผลอ อ้าว
มากินตำบักหุ่งจ้า
เอา ผู้เด้อ
เด้ เอฟซีเลย
อ้าว
โอ้ ยืนนิ่งทำไมล่ะ
ใส่สมอง ติ๊กตอก ติ๊กตอก
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอก ตอก
อ้าว เข้าฮ่มกันนะพี่น้อง ตากแดดหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย สิซอยบ่าวน้ำนี่สงสัยสิบ่ชนะเขาแล้วนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
กินนะ
หยุด
กินได้ได้นี่
กินได้ใส่
กินได้
เจ้าพี่กินได้ใส่
อาหาร ตึก ตึก ตึก
ตึก ตึก ตึก เออ กินได้เยอะ
โอ้ย กิน เฮากินช่องข้างซ้าย
ในสายห้องเจ้าละก้น
มันถอยหลังได้บ่
ก้นหัวนะ
ถอยหลังได้เนาะ
เออ ถอยหลังบ่ได้จ้า
บ่ เวลากินน่ะถอยได้
น้ำ อย่า หยุด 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 น้ำ เวลากินถอยหลังบ่ได้นะจ้า บ่ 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 มานี่ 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 มานี่
มันถอยหลัง
ถอยหลังนะเฮ้ย เออ
มันถอยหลัง
เจ้าก็กินนะแม่
นี่แหละเนาะ โอ้โห โอ้ย
กินก็ปิด เฮาสิกินไปทางไหน
กินได้ทางอยู่เด้อ
บ่ กินบ่พี่
มันจึงสิฮอดดามเด้
กินนี่มันได้ชาม
กินนี่ก็ตกติดตุ๊บ
น้ำเจ้าของเขา
ตึ๊บ
เอาถอยหลังบ่ได้ จะบ่แม่น
ถอยหลังจะขอขึ้นเทิง
ในสายเจ้า เจ้าอยู่วันใดวันหนึ่งนี่
กิน กินนะ
แม่ นี่ฮะ
นี่
ถอยหลัง
ว้าวนะ กินนะถอยหลังได้
อ้าว สักว่าก็สิขึ้นเอาดาม เออ
ได้มาพี่โลด
แน่ แนวใดบาดนี้ โห
เอาเลยแต่เอา
เออ
เออ คันกินถอยหลังได้
กินนะถอยหลังได้
โอเค
เอาซะ
เอาบักดามเด้ตัวนั้นน่ะ
เอาห้องเจ้านะ
ห้องมันน่ะหัว ห้องเอกน่ะหาง
เอา
มันสิเบิดเลยนะของคนนั่น
มานี่น้ำ
เอาก็สิไปนรัดนั่นนั่น
เอาตัวใดอันนี้นะ
สีขาว
ก็ดีแต่ว่า
มันกลับแล้ว
เอากะทางนี้มันก็ไปได้แต่ว่า
ว้าว ว่าได้เต้น
มันสิไปตั้งขางเนาะ เขาไปตั้งยาวลายรอง อีดีบ่เคยเล่น
โอ้ เคยเล่น เคยเล่นแต่ไปไอ้ซื่อไปสินะ ใส่สมอง
ไปได้ไหม ขอยไปละ
ไปนะ มันยังไม่ได้ไป
ขอยได้สองตัว
เอาไปบ่ไป
เขา
น้ำไป เจ้าคือ
ค่อยไปแล้ว ค่อยเอาตัวนี้ขึ้นมานี่นี่
เออ เอาขึ้นนี่อันนี้ก่อน
น้ำ น้ำ เอานี่ น้ำมันสิขึ้นได้
ด้ามเนาะ มันสิกินตัวใดด้ามมันน่ะ
โอ้ย มันก็แล่นจวดเลยใส่เลยแล้ว
ด้ามมันแล่นจวดเด้อเฮ้ย
ติด ติดโลด ติดหันแล้ว
ติดนะ
เอาไปดีๆนะ
ก็เป็นมึง
เออ เออ
ขึ้นมาได้ไหม ขึ้นมานี่ นี่ ขึ้นมานี่ก็ได้
เนี่ย ขึ้นแล้วบ่เอ้ย
โอ้ย
ติดด้ามหลาย
น้ำ น้ำ เจ้า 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 เจ้า
มันนี่มันก็ติดจับบ่ได้ดิ มักด้ามมันก็แล่นมาพี่ เออ
หยุด อย่าแล่นด้ามนั่น
แล่นไม่เอา บาทหนึ่ง จะสิแล่นไปใส่เอา
อุ้ย มันก็กินหัวตัวอีก
อ๋อ
ก็แล่นได้เลย โอ้ ไปอันนั้นเนี่ย ไม้แค่นี้ ไม้แค่นี้ดามนะ มันสิลงนี่
หงายเอาเฮ้ยนี่
เออ
หงายเอา โอ้ย ทีนี้
ไปนะแม่
น้ำ เจ้าเล่นอะไรก็ให้มันเบิดไว้แท้น้ำ
เนด้ามันก่อน
เออ
เอาตัวขึ้นไปอึดจบร้อนเลย ไป ขึ้นไป ขึ้นพี่ ขึ้นมาพี่ เออ
ติ๋วขึ้นบ่ได้อืดเพิ่นว่าได้ ด้ามมันอันนี้ก็ได้ มานี่ก็ด้ามมัน มานี่มันกันกินน่ะ
น้ำ เจ้าจะไปหูสองทางมันนี่นะ ก็ขึ้นมานี่ก็ได้
เออ เอากระเล่นตัวนี้ เอากระเล่นตัวนี้เอา
เล่นตัวใด นี่ตัวใดให้เล่นเดี๋ยวนี้นะ
นี่มันข้ามบ่ได้ดอกมัน
โอ้ย น้ำบ่ได้ เจ้าสิไป
ได้ยังมันข้ามได้
เอ้ย เอ้ย เออ น้อง อันนี้ของเฮานี่เนาะ
ของเฮา
เออ เอาก็มากินตอนนี้จ้า
จะเล่นได้แล้ว
เธอมันกินในนี้แล้วแหละ กระเทยมันนี่ มันก็กินเฮา เฮาก็กินมัน เละโลด
บ่ เฮากินตัวนี้
เอากินตัวนั้นกันนะเนาะ เออ เฮามีสองทางให้กิน
มันนี่มันกินเอาอีก
สองไปได้เท้า
อย่าพลาดนะ ขึ้นตัวนี้
นี่ นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มันสิกินเฮาอีกแล้ว
เดี๋ยว นี่ด้วยครับ เจ้ากินดีๆ
กินแล้วได้อันนี้ของ
นี่กิน
ของเขา
เออเนาะ เดี๋ยวของเฮา
กินเลย
เอาเนี่ย เอา
เนี่ยเขาไปกินปิดเขาอีก
เอากินแล้ว กินลับหลังบ่ได้
ได้
กินลับหลังได้
ได้
อ๋อ ได้เนาะ
สูว่าซั่น
ยอมบ่ เอามันก็ลงมา
มันกินเฮานี่เห็นบ่
บ่ เขาไปอีก แต่ว่าบัดนี้
เออ ก็เข้าไป ก็เข้าอยู่นี่นี่
เออ
ไปนะแม่ ข่อยปิดเจ้าเลย
เขากิน
ปิดก็เจ้าก็ไป เจ้ากิน
ไปเหรอ
เออ
มันก็เล่นบักดามเล่นเอ้ย
เล่นดามนี่ เล่นใหญ่มัน โอ้ย เขาก็กินแต่ว่า
นี่ได้เล่นมานี่ นี่
สิไปแลกตู้เหลือน้ำแล้ว
เล่นมานี่เนี่ย
เขาก็กินเฮาแล้วก็นี่
อ่ะ สิเลย สิฮอดดาวแล้วแต่เลยเฮาก็ได้นั่นนะ บักดามแลกจวด แลกจวดสะโล
ห้อง
ห้อง ห้อง
เอาเฮา
ของเฮา
เอาแม่นตี
เออ เฮามีก้น
เอากระปิดจะบ่กินข้าว
เอาก็กินซะ
เอา
กินเนี่ยของเจ้าของ
เออ ดาม
ดามเนาะ
เอาก็กิน มันก็สิกินนะ
กิน กินแลกกัน
เอาแลก เอาหอดดามก็ยามัน
เอาแลกก็แลก
สองพี่
โอ้ย สิฮอดแล้วนะ โอ้ย
ฮอดดาม
เออ เอาไปจะพา
กินละไง
บ่ บ่ มันสิลงกันนี่ก็ผ่าครึ่งโลดนี่
พูด อยู่เทิงก็ได้
ไปเล่นได้
ไปนี่ก็ได้ กินหรือบ่กิน บ่กิน
ตาย บ่กินปีน เออ ลองกินดาบมาเลย
มันสิกินได้
ถอยหลังมีได้เจ้า ด้ามมันก็แม่นแลนมานึงก็ได้นี่ เจ้าผัดแลนกิน
เอาบ่กินข้าวปีด
บ่กินข้าวก็ปีด เขาห่างไว้อยู่
เอาตัวใดตัวใดก็ตายยังสองอันนี่ ยอม
อ่ะ มากินซะนะ
กินตัวนี้มันจึง
ฮะ
ตัวนี้มาก็กิน
มันอยู่ตายยังจะบ่กินตัวนี้ซะนะ เฮ้ย เอา ข่อยยังบ่ทันได้ไป ข่อยยังบ่ทันได้ไป
เอาเจ้ามาตัวนี้ก็กิน
บ่แล้ว ข่อยยังบ่ทันได้ไป
เอายังบ่ยอม
มานี่
ของข่อย
เอาไหม เอาไหม แก้มือไหมนี่
เอายังมาเดียวนี่ของเฮานะ
เออ เบิดแล้ว
แก้มือใหม่
โอ้ย
เจ้าฮักเอาไหมแล้วมันจะบ่ลงกันเลย
ไป
เอาบัดนี้ข่อยบ่บอกเลย ข่อยบ่บอก
เจ้าจะบอกมันเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าสลาดเกินไปเอ้ยสิ อันเหลือสองเข่าสุดท้าย
เฮาจะปาก
เออ
เสีย
เอายังบ่จบอยู่
จบแล้ว
เออ จบแล้วนี่นั่น ให้ซุเพิ่นเล่น ให้ซุเพิ่นบัดนี้
เบิดเวียงแล้วได้พี่น้องเอ้ย
ก็เปลี่ยนคู่ค้านี่เนาะพี่น้อง มาโอกกับอาด
อันนี้จากสองนี่แล้ว
เบิดเวียกเลยเด้อบาดนี้ไผบอก
เอาละพี่น้อง เออ เบิดดามหนึ่งแล้วก็สิได้อวยแหละพี่น้องเอ้ย
อ่ะ นอนวิน
เออ ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า
เบิดเวียกแล้วมาเล่นบักดาม เอาไป
เรียบร้อย ซอยสมอน เสร็จเสร็จแล้วกองดองทั้งเทิงนะพี่น้องเอ้ย
หมู่ฮ้องจวด
หมู่ฮ้องจวดๆ บ่ได้ฮู้เมื่อได้ เออ